วันนี้ มาคุยกันเรื่อง เอกสารทางกฎหมายอีกชิ้นหนึ่งที่ เป็นประเด็น ที่ควรจะนำมา ฝึกเขียน ในขั้นตอนการดำเนินคดีในฐานะที่เป็นทนายนะครับ สิ่งที่ต้องมีแล้วก็ทำกันอยู่บ่อยๆเลยคือ การเขียนหนังสือมอบอำนาจ บางทีก็ไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้เพราะพูดแล้วบางทีไม่ออกข้อสอบ ก็รู้ใช่ไหมฮะ ว่า เป้าหมายของการสอบเนี่ยคือการวัด ความรู้ของเราแล้วมันนับวันนับวันมันยิ่งกว้างขึ้น วันนี้อาจารย์ก็เลยพูดแบบทั่วๆไปดีกว่า จะออกสอบไม่ออกสอบไม่สำคัญ สำคัญว่าเอามาทำงานได้ไหม หนังสือมอบอำนาจ จะทำคู่กับ การทำคำฟ้อง นะฮะใบแต่งทนายนะชุดแรกที่ถามหาที่สุดเลยคือหนังสือมอบอำนาจมีไหม หนังสือมอบอำนาจในการดำเนินคดีนะบ่อยครั้ง ที่เราทำงานและเราต้องทำให้กับบริษัทหรือนิติบุคคลต่างๆเราต้องมีหนังสือมอบอำนาจครับ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังวันนี้ เคยเขียนหรือยังฮะหนังสือมอบอำนาจให้ดำเนินคดี แพ่ง นะครับ โดยของทนายทั่วไปเนี่ยก็จะมีแพทเทิร์นนะฮะว่ามอบอำนาจให้ดำเนินคดีทั้งแพ่งและทางอาญาได้ไปในชุดเดียวกัน แต่ในทางสอบ แล้วแต่ว่าจะออกอะไร ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นคดีอาญาเนี่ยเขาก็จะให้ทำเป็นหนังสือร้องทุกข์ นะฮะ ร้องด้วยตัวเอง หรือจะมอบอำนาจให้ไปร้อง อันนี้แล้วแต่ว่าคำสั่งยังไงแต่ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้อีกอันหนึ่งคือ อ่านหนังสือแล้วก็ มีคำถามจากนักเรียนหลายคน เป็นโจทก์มอบอำนาจได้อยู่แล้ว นี่เป็นจำเลยล่ะมอบอำนาจให้ต่อสู้ได้ไหม <laughs> ได้ครับมีข้อสอบออกแล้วนะครับ แล้วเราก็มอบอำนาจนะรุ่นหนึ่งแต่อาจารย์ไม่สามารถพูดได้ลองไปดูในหนังสือนะ หนังสือมอบอำนาจให้ต่อสู้คดีแพ่ง แน่นอนการที่จะต่อสู้ได้เนี่ย เราต้อง แต่งตั้งทนาย เพราะฉะนั้นความใน ข้อความใน การเขียนเอกสารใบแต่งทนาย เช่นมีอำนาจในการมอบอำนาจช่วง แต่งตั้งคนทนายความคนเดียวหรือหลายคน นะ ประนีประนอมยอมความ แบบนี้ก็ตามที่เราจะต้องฝึกเขียน ว่า จะต่อสู้คดีอะไร และมีอำนาจในการแต่งตั้งทนายความหรือผู้รับมอบอำนาจช่วงต่อไปอย่างไรลองกลับไปดูหนังสือนะครับแล้วก็หัดเขียนซะเพราะว่าวันหนึ่งท่านเป็นทนายเนี่ย เรื่องนี้ต้องตามหาอยู่แล้ว ฝึกเขียนตั้งแต่ตอนนี้เมื่อเป็นทนายใช้งานได้เลยครับ ยังมีประเด็นอีกเยอะแยะที่ต้องคุยกันนะฮะสำหรับผู้ที่สอบแล้วพบกันครับสวัสดีครับ